เข้มหัสวีร์กลับมาปั่นจักรยานงานนี้โฟกัสผิดจุดหนักมาก ล่าสุดหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลได้พักจากการถ่ายละครมากมาย มาออกกำลังกายอย่างการปั่นจักรยานที่เคยแอบคุณแม่ซื้อจักรยานราคาสูงลิ่วเลยทีเดียวค่ะ โดย location วันนี้ก็เป็นสนามรอบ สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีแก๊งเพื่อนพระเอกจากทางช่องสามอย่างหนุ่มพลณวัฒน์มาร่วมปั่นในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ทั้งหนุ่มพลและหนุ่มเข้มหัสวีร์ดูตั้งใจในการปั่นจักรยานอย่างมากเลยทีเดียว แต่หนุ่มเข้มก็ดูเหนื่อยมากกว่าคนอื่นอีกนะคะเนี่ย แต่ก็มีแฟนคลับมากมาย แห่โฟกัสหนุ่มเข้มหัสวีร์ ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้มีแต่ความหุ่นดีเต็มไปหมดเลยทีเดียว เพราะทั้งขาว สูง มาดแมน ลูกรักช่องเจ็ด แบบนี้จะไม่ให้สาวๆตกหลุมรักได้ยังไงกัน ซึ่งหนุ่มเข้มได้ให้แคปชั่นกับเซตภาพและคลิปวิดีโอนี้ว่าอย่าตื่นเต้นไป แหมตื่นเต้นเนี่ย ใช่หนุ่มเข้มหัสวีร์ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ ต้องยอมรับเลยว่าหนุ่มเข้มหัสวีร์ของเราเป็นหนุ่มที่รักสุขภาพมากๆ ถ้ามีเวลาว่างจากการถ่ายละคร หรือรับงานอีเวนต์ต่างๆ ก็จะมาออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน การตีกอล์ฟ และอื่นๆอีกมากมาย ก็ขอให้หนุ่มเข้ม work life balance แบบนี้ตลอดไปนะคะ มั่นใจค่ะว่าหนุ่มเข้มจะต้องเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ก้าวขึ้นเป็นซุปตาร์แห่งทางช่องเจ็ดและดังอย่างยาวนานแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณ เข้มหัสวีร์
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า